ครับก็ในส่วนของข้างหลังของผมนี่ครับก็คือเจ้า X-ADV นะครับ 750 ครับเป็นไฮไลท์ของบูธ Honda นะครับในปีนี้ครับอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเจ้า X-ADV ตัวนี้ครับเป็นตัวใหม่นะครับของปี 2021 เลยนั่นเองครับนี่ครับ จะสังเกตได้ว่าหน้ามันดุขึ้นนะครับเห็นไหม นี่ หน้ามันจะดุกว่าตัวเก่านะครับถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับตัวเก่านะครับ น่าจะมีความเป็นการดีไซน์เป็นแบบ aggressive <laughs> ออกเสียงไม่ถูกนะครับเอาไว้ว่า อารมณ์แบบดุๆโกรธๆขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้คนยังเยอะครับเดี๋ยวผมรอคนว่างๆก่อนเดี๋ยวจะถามเขานะครับว่า ตัว X-ADV ตัวนี้ครับมีอะไรแตกต่างจากตัวเก่าหรือเปล่าครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยจับเลยนะตัวเก่านะครับ <laughs> อันนี้ต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญนิดนึงนะครับเป็นรถแนวใหม่ครับของ Honda ครับเรียกได้ว่าเป็น ผู้บุกเบิกเลยกว่าแนวนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันพี่ใหญ่ของรุ่นนี้ครับนั่นคือเจ้า X-ADV 750 ครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> มันเป็นกึ่งรถออโต้นะเป็นกึ่งรถสกูตเตอร์กึ่งออโต้ครับ เป็นเอาง่ายๆคือ เป็นรถสกูตเตอร์มีเกียร์นะครับเป็นรถสกูตเตอร์มีเกียร์แต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบDCT ครับหรือว่า Dual Clutch นะครับ DCT Dual Clutch นะครับเหมือนกับตัว Africa Twin ตัวนั้นนะครับเหมือนกันเลยเกียร์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ยมี shift up shift down นะครับเห็นไหม shift up shift down นะครับ ปุ่ม manual นะครับปุ่มปรับเกียร์อย่างนี้ได้ N อะไรว่าไปนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวพี่ใหญ่นะครับเป็นตัวที่ เรียกได้ว่า บุกเบิกกระแส auto adventure นะครับผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกัน auto adventure นะครับ นี่ครับ เป็นรถที่มีโซ่นะครับ รถที่มีโซ่ครับ ไม่ใช่สายพานครับไม่ใช่สายพานนะครับเป็นรถมีโซ่นะครับมี swing arm นะครับเหมือนรถเกียร์เลยนะครับมันก็เป็นรถเกียร์แหละแต่มันเกียร์เป็นออโต้นะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับพวก รถตระกูล750นะครับเป็นรถตระกูลเดียวพวก750ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ค่อยได้แล้วมันนานแล้วนะครับ เป็น ตัวเดียวกันเลยนะครับ เครื่องตัวเดียวกัน แต่เขามา ปรับรูปโฉมใหม่ ให้มันเป็นแบบเหมือนสกูตเตอร์นะครับ ให้มันเป็นเหมือนสกูตเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ นี่ โดยจุดเด่นของรถประเภทนี้ครับ ก็คือความสะดวกสบายครับ ความสะดวกสบายในการขับขี่ครับ แล้วก็จะลุย จะขี่ทางดำก็ได้นะครับ จะขี่ทางดำก็ได้ หรือว่าจะไปลุยทางฝุ่นหรือว่าทางวิบากก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่ารถแนวนี้จะเน้นทางที่เป็น ไม่กึ่งวิบากมากนักนะครับ ก็คือเป็นทางแบบลูกรังครับ มีเนินสูงต่ำมีอะไรกีดขวางบ้างเล็กน้อยครับ ไม่ใช่แนวโดดๆนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าแนวโดดๆนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่ Honda จัดบูธเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ วางรถไว้ครับ เป็นจะขี่ทางดำก็ได้ หรือว่าจะไปทางฝุ่นก็ดีครับ อาจจะไม่โดดเท่ากับตัวแอฟริกาทวินนะครับแอฟริกาทวินเนี่ยโดดได้ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแนว soft ๆลงมาหน่อยนะครับ อาจจะไม่ โลดโผนมากนักนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาลองคร่อม X-ADV กันนะครับ ก็ตามคาดครับก็คือ สบายสบายแบบสกูตเตอร์นะครับ แบบสกูตเตอร์ครับถ้านั่งครับเป็นแบบนี้ครับ สบายไหมครับ นี่ครับ ท่านั่งนะครับ หมอบลมๆก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ชิวหน้าปรับได้นะครับ ปรับชิวหน้าได้อะไรได้นะครับ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ โยกลง ดึงออก ก็ปรับมือเดียวได้นะมือหนึ่งจับแฮนด์ปุ๊บ บิดขึ้น ดึงออกบิดขึ้น นะครับ ล็อก นะครับ ปรับมือเดียวได้นะครับ เห็นไหม สะดวกสบายครับเอาลงอยากขี่รับลม ดึงออกปรับลงนะครับ ปรับชิวลง ระบบ auto hand นะครับ ปรับชิวหน้าระบบ auto hand นี่ครับ ดึงปรับขึ้น ขี่รถอยู่ ไม่ชอบลมแล้วปรับนะครับ นี่ครับ นึกถึงว่ามือหนึ่งอาจจะกำอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนึกถึงมือหนึ่งกำอยู่ตรงนี้ เราเอื้อมมาปรับ ดึง ระบบ auto hand นะครับ นี่นะครับ เปิดรับลม มีฝนมีลมแรงปรับขึ้น แค่นี้แหละครับ นี่ครับก็คือ ท่านั่งนะครับ มุมมอง การนั่งขับขี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือสวิตช์นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ คนซ้อนครับที่วางคนซ้อน นี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนะครับมี นี่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นั่งแบบคนซ้อนก่อน นั่งแบบคนซ้อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่เคยลองขี่นะครับหายาก นี่ครับมุมมองแบบคนซ้อนครับ เบาะก็ไม่สูงจาก คนขับมากนะครับหัวคนขับก็เนี่ยมุมมองคนซ้อนนะครับจะอยู่มันประมาณนี้หัวคนขี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแถวๆนี้แหละ ถ้าคนขี่สูงหน่อยก็มิดหัวนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ X-ADV นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาอธิบายครับเกี่ยวเรื่องของ X-ADV ว่าตัวใหม่เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากตัวเก่านะครับ ก็เอาเริ่มเรื่องของ performance ก่อนเลยกัน
ครับ
เรื่องของ performance นะครับตัว ใหม่กับตัวเก่าเนี่ยมันจะมีอะไรที่ต่างกันไปบ้างครับ
ครับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เราทำออกมาเพื่อที่จะ รองรับตัว Euro 5 นะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดิ
ครับ
เอาขอใหม่
ซึ่ง ตัว Euro 5 เนี่ย ซึ่งตัว Euro 5 เนี่ย มันจะต้องทำให้ตัว ผ่านมลพิษที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่พอนี้พอเราทำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ม้านะครับเราได้มาอีก4ตัว
ก็คือ ค่าเสียเนี่ยดีขึ้น
ค่าเสียดีขึ้น
แล้วก็แรงขึ้นด้วย
แรงขึ้นม้าเพิ่มได้4ตัวนะครับแล้วก็แรงบิดเพิ่มมาอีก1นิวตัน
ไหม ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักของตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ เฉพาะเครื่องยนต์เนี่ยน้ำหนักลงไป 1.4 กิโลนะครับ
ก็คือเบาขึ้นด้วยอีกต่างหาก
ครับแต่ถ้าทั้งคันเนี่ยเบากว่าตัวเดิมไปอยู่2กิโล
2 กิโล
ครับผม
2 กิโลก็ถือว่าเบาเลยนะ
เบาฮะ <laughs> จากที่ว่าสภาพของเดิมคิดเล่นๆว่าตัวเครื่องยนต์นะตัวเครื่องยนต์แบบเขาเอาอะไรออกไปฮะ หนักหายไปตั้ง 1.4 กิโล
ใช่
นะฮะแต่แรงขึ้นด้วยนะครับ
เบาขึ้นแต่แรงขึ้น
เบาขึ้นแรงขึ้นมลพิษ น้อยลง
น้อยลง
ครับประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย ครับ Honda เสกให้ทุกอย่าง
<laughs> แล้วก็เรื่องของออปชันมีอะไรมาเสริมใหม่บ้างครับตัวนี้
ออปชั่นจากดูหน้าตาเนี่ยนะครับเอาตัวแรกก่อนนะครับตัวคันเร่งไฟฟ้า นะครับตัวท่อ
เป็นคันเร่งไฟฟ้าของตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับตัวนี้เป็น throttle by wire เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
คันเร่งไฟฟ้า
ตัวเก่ายังเป็นคันเร่งสายใช่ไหม
คันเร่งสายครับผมนะครับ
ตัวนี้ได้คันเร่งไฟฟ้ามาแล้วนะครับ
ครับแล้วก็ตัว smart key แบบใหม่เหมือนกับตัว CBR 1000 RR
อ๋อเนี่ยตัวเหมือนกันเลยครับ
นะครับ เหมือนกันเลยครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันที่เล่นหน้าจอแล้วก็เหมือนกันนะครับแล้วก็การปิดเปิดตัว เบาะนะครับก็เป็นระบบไฟฟ้าไม่ใช่เป็นแบบสายสลิงเหมือนเดิมอ่ะกดเบาๆ
ไม่ใช่แบบกดเป็นแบบสายสลิงกึกกักกึกกักไม่ใช่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ๆอ่ะกดเบาๆครับลองกดดู ครับผมนี่เปิดได้แล้ว
เฮ้ย มันเหมือนปุ่มสวิตช์เลย
ครับแต่ตัวนี้จะเห็นชัดตัวนี้เห็นชัดกดเบาๆครับลองดู
เอ้ย
ครับ
อ๋อมันเป็นไฟฟ้าเป็นมอเตอร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับกดมาปุ๊บมันก็จะคลายล็อก
อ๋ อ
ส่วนตัว ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้จริงๆมันจะมีต้องมีพรมอะไรต่างอยู่นะครับเก็บงานไม่เรียบร้อยเพราะว่าต้องต่อแบตเตอรี่
อ๋อครับ
ตัวนี้จะมีพรมอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนี่จะลึกขึ้นนะครับ
อ๋อ
ใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ครับ
ใหญ่กว่าเดิมไปอีก1 ลิตรนะครับ รวมแล้วได้ทั้งหมด22 ลิตร
22 ลิตร
แล้วก็มีตัวช่องชาร์จไฟเป็นแบบ USB Type C เข้ามาให้ด้วย Type C มาเรียบร้อยแล้ว
ตรงไหนครับ อ๋อใช้ทีเอาไว้ใช้ชาร์จมือถือได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ผมพอเป็นใช้ Type C เรียบร้อยแล้วคือมันไม่ต้องแบบเลือกมุมอะในการแหย่นะครับอันที่สองคือมันจะ
อ๋อ
ชาร์จเร็วขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ Type C มันจะชาร์จเร็วขึ้น มากกว่า
ส่วนที่หน้าจอนะครับ
ครับผม
ที่หน้าจอเนี่ย ที่หน้าจอ มันจะมีสามารถที่
หากต้องการใช้งานคุณสมบัติ
เราจะ
Honda RoadSync เต็มรูปแบบให้กดซ้ายค้างไว้เพื่อเปลี่ยนไปโหมด
อันนี้มีลำโพงในตัวแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่อันนี้ต่อเข้ามานะ
Honda RoadSync
อ๋อต่อ
จริงๆแล้ว ไอตัว Honda RoadSync เนี่ยนะครับก็เป็นแอปที่ ช่วยการทำงานนะครับ ช่วยในการ
อ๋อ
ใช้งานของผู้ใช้นะครับ ซึ่งมันก็จะ มาโชว์ Honda RoadSync แล้วกันนะครับ มาละนะครับ
กลับไปที่เมนูหลัก
ก็คือ
ข้อความ
ครับ
เป็นการเชื่อมต่อระหว่างรถกับสมาร์ทโฟนแล้วใช่ไหมครับ
โหมดการนำทางกดขวาเพื่อเลือกปลายทาง
ครับผมคือ จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างตัว รถนะครับกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ
ครับผม ครับผม
โดยผ่านแอป Honda RoadSync นะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำทางนะครับHonda RoadSync เนี่ยมันก็จะพาไปที่ตัว Google Map
ครับผม
นะฮะรับโทรศัพท์นะครับ มีข้อความเล่นเพลงต่างๆได้ประมาณนี้
ก็คือสามารถเรา
นะครับ
control ตัวนี้ได้
ครับ
ให้มันมาสามารถ control มือถือได้ใช่ไหม
ใช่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 ใช้สวิตช์ของตัวรถเนี่ยมา
อ๋อ
control ที่มือถือได้ โดยที่ว่าเราขับขี่ไปได้เลยนะครับ
ก็คือมือนี่ไม่ต้องมาละ
ใช่
จับมือถือแล้วก็คือ
ครับผม
control จากตัวนี้เลย
ใช่ครับ แล้วถ้าหากว่าเราต่อบลูทูธที่หมวกนะฮะ
ครับผม
เราอยากไปที่ไหนเนี่ย
ค้นหาด้วยเสียงกดขวาเพื่อเริ่มค้นหาสถาน
เราสามารถที่จะ
พูดได้เลย
ที่
เราสามารถพูดได้เลยครับ
การนำทาง โทร ข้อความ ระดับเสียง การควบคุมระดับเสียง
คือการต่อบลูทูธกับหมวกกันน็อกเนี่ยเราสามารถพูดเนี่ยให้สั่งงานด้วยเสียงได้อะไรได้ใช่ไหม
ครับ ครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แล้วก็สามารถค้นหาอะไรต่างๆได้ด้วยเสียงด้วยนะครับ รับโทรศัพท์ก็สามารถรับที่ตัวสวิตช์แฮนด์ได้เลยขับไปก็สามารถรับได้เลย
อืม ถือว่าไฮเทคและมีประโยชน์มากครับไอการที่ว่าสั่งงานผ่านหมวกกันน็อกเหมือน เหมือนไอ Iron Man
เออเออนะครับผมครับผมนะฮะโอเคส่วนตัวนี้นะครับก็โหมดการขับขี่เนี่ยนะครับ
ใช่ไหมครับเหมือนเลย
สามารถที่จะปรับตรงนี้นะครับ
ครับผม
ได้อีกถึง 5 โหมด
มี5โหมดเลยเหรอครับ
ครับ 5 โหมดครับ Standard
เยอะมาก
นะครับ ตรงที่ Standard เนี่ยจะเห็นว่า
ครับ
P E B D T A B S เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกที อันนี้คือโหมด Standard ถ้ากดอีกทีหนึ่งปึ้ง
ครับผม
ฝนตกมาเราเปิดโหมด
ครับ
Rain ไว้นะครับถ้าจะเข้าไปทางกรวดทางอะไรต่างๆนะครับโหมด
อ๋อ
Gravel นะครับแล้วตัวนี้จะมีG mode มาด้วยนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วก็อันนี้เป็น
อืม
user mode เราสามารถที่จะปรับแต่งได้ทุกตัวเลยนะครับทุกตัวในนี้นะครับปิด
ฮะครับผม
traction control ก็ยังได้ นะครับตัวสปอร์ตเร็วแรงนะครับเน้นมันนะครับ
ครับผม
โอเคแล้วก็ตัวที่หน้าจอเนี่ยอันนี้ก็มีการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับมีวันเวลา
มีการบอกมีอะไรบอก
นะฮะ มีอุณหภูมิข้างนอกให้ด้วยนะครับ
อุณหภูมิข้างนอกครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแถบตัวนี้นะฮะแถบตัวนี้จะเห็นมีเลข2เนี่ยอันนี้คือแถบที่2นะครับมันมีถึง4แถบครับ1 2 3 4นะครับแต่ละแถบเนี่ยบอกอีก4ตัวฉะนั้น4
อ๋อ
4 16มันบอกทั้งหมดถึง16ฟังก์ชัน นะครับ
บอกทีเดียวหมดเลย
ครับอยู่ที่ว่าเราทุกตัวเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้ในหมวดที่1เขาไปตั้งปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะครับตั้งปิด
อ๋อ ก็คือเราสามารถว่าจะดูอันไหนก็ได้เรามาตั้งเอาก็ได้ใช่ไหมครับ
จะตั้งให้ตัวไหนอยู่ที่ไหนก็ได้
โห
จะดูก็ได้ไม่ปิดเลยก็ได้นะฮะ
อ๋ อ
แล้วก็ อย่างตัวนี้นะครับ X-ADV 2021 เนี่ยเราสามารถที่เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้
เขียนชื่อเราก็ได้
เขียนเป็นชื่อเราก็ได้
ใช่ครับหรือว่าเขียน I love you อย่างเงี้ยก็ได้นะครับเขียนชื่อเรา
แบบ ใครขโมยรถไปเปิดดูรู้เลยว่าใครเจ้าของ
ใช่ครับส่วนการเข้าไปโหมดนะครับก็ กดนะครับกดขวาค้างไว้ นะครับปึ้งเข้ามาละนะครับมันจะมีอีก4เมนูนะครับเมนูแรกคือฟังก์ชันนะครับ Riding Mode นะครับกดเข้าไปที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่า User Mode เมื่อกี้สามารถปรับตั้งได้
อ๋อ
P นี่คือกำลังของเครื่องยนต์จะมีอยู่3ขีดนะครับขีดที่3แรงที่สุดขีดที่ 1แรงน้อยที่สุด
อ๋อ นี่คือเราสามารถปรับตั้งได้แบบอิสระเลย
นะครับ ใช่ครับผม Engine Brake นะครับถ้าจะขีดที่3นี่คือผ่อนคันเร่งมาเหมือนกับกดเบรกหลังแล้วฟึ้งหน่วงมากนะครับ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าหากว่า ขีดที่1เนี่ยนะครับผ่อนคันเร่งมามันก็ไหลเข้าโค้งฟิวมาเหมือนรถแข่ง
ก็คือง่ายๆคือ อ่าค่าขีดแรกเนี่ยจะเป็นพวกน้อยๆ
หนัก หนัก
หนักใช่ไหมครับ
นะครับอ๋อถ้าขีดแรก น้อยๆ
แต่ถ้าขีด
ผ่อนคันเร่งมา รถก็ยังไหลได้แต่ถ้า3ขีดนี่คือผ่อนคันเร่งมาปุ๊บตึ้งเลยตื้อเลย
อ่า อ่า
นะฮะส่วนดีนะครับคือการประเมินการเปลี่ยนเกียร์นะครับถ้าขีดแรกเนี่ย มันจะเปลี่ยนเกียร์ที่รอบต่ำนะครับ
รอบต่ำๆแบบใช้ในเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ขีดที่ 2 ใช่ครับขับไปอืดอืดอืดนะครับแต่ถ้าว่า
อืม
ขีดสูงเนี่ยนะครับก็อืดอืด
รอบก็เริ่มกวาดสูงขึ้นแล้วค่อยเปลี่ยน
ครับใช่ครับส่วนตัว มาขีดที่3นะครับขีดที่3เลือกได้ว่าขีดที่3เปล่าๆหรือขีดที่3ที่มี G mode
มีจีโหมดด้วย
ครับ G mode คือเวลาที่ขึ้นเขาหรือว่าลงเขาคือรถเปลี่ยนเบี่ยงเบนจากสภาพแนวพื้นราบเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ระบบเนี่ยมันจะ เหมือนอั้นเกียร์ไว้ให้นะครับเปลี่ยนเกียร์ให้สูงขึ้นเนี่ยยากขึ้นนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เราขึ้นเขาแล้วรถจะได้มีกำลังหรือว่าตอนที่ลงเขา
เออใช่ใช่ใช่ครับใช่
เนี่ย รถมันตื้อมา มานะฮะเกิดมาเปลี่ยนเกียร์มาเป็นเกียร์สูงมาปุ๊บ
ใช่
engine brake ก็ไม่มี
ไหลเลย
ใช่ครับตัวนี้ก็คือเราตั้งไม่ได้แต่ถ้าว่าเราขับในพื้นราบเนี่ย
เพราะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวองศาของรถตัวนี้นะครับนะฮะในแนวขึ้นเขาลงเขานะมันก็เปลี่ยนเกียร์ได้เป็นปกติ นะฮะ
อ๋อ
อ้าว ปิดไปละ นะครับ เข้าไปที ส่วนตัวเมื่อกี้ดีเนาะ T ที่คือ Torque Control นะ ครับ
Torque Control
ถ้าเป็น4ขีดนี่คือมันจะควบคุมค่อนข้างมากนะครับ เหมือนประมาณ Forza หรือว่าตัว PCX 160 คือเมื่อล้อหลังนะครับ เมื่อล้อหลังเนี่ย มันวิ่งเร็วกว่าล้อหน้า
ครับผม
นะครับ มันจะควบคุมนะครับ มันจะตัดการทำงานของตัวเครื่องยนต์ไปแป๊บหนึ่งนะครับ พอความเร็วของล้อหน้าล้อหลังมันเท่ากันปุ๊บมันก็ต่อนะครับ เสียงเครื่องยนต์มันตั้ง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 นะครับ
อืม
แต่รถยังเคลื่อนที่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าขีดที่1เนี่ยนะครับ อารมณ์เหมือน นักแข่งนะฮะสไลด์เข้าโค้งอย่างเงี้ยล้อหลังหมุน
ก็คือล้อหมุนไปเลย
ล้อหลังหมุนได้นะครับ ได้ระดับหนึ่ง
ได้ระดับหนึ่ง
ได้ระดับหนึ่งถ้ามากไปปุ๊บมันจะควบคุม
อันนี้สามารถเราปิดได้ไหม
ปิดได้นี่
ปิดได้โอ้โห
อันนี้ก็ปิดได้เลย
รถอยู่ปิดเลย
ใช่ครับ โอเคส่วนต่อไป ABS
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ขอขยายให้ฟังกันก่อนนะครับคือถ้าใครยังไม่เข้าใจก็คือเอานึกง่ายๆคือโหมดตัวนี้คือป้องกันการ ล้อหลังฟรีทิ้งเอาง่ายๆนะครับก็คือไม่ให้ล้อหลังเนี่ยมันเกิดอาการฟรีทิ้งเวลาเราออกตัวหรือว่าเวลาเราเจอพวกกรวดหินดินทรายเวลาเราออกตัวแนวพวกน้ำพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
คือฟรีทิ้งไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าฟรีปุ๊บมันลื่น
ลื่น
ครับพอลื่นปุ๊บมันล้มครับผมเพราะตัวเนี้ย
ล้ม ใช่
torque ค่อนข้างเยอะมากเดิมว่าเครื่องยนต์ตัว 750 ตัวนี้นะ torque ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ว่าพอไปปรับเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย
อ่า
torque เพิ่มขึ้นมาอีก1นิวตัน
ใช่แล้วก็อันเนี้ย
ถือว่าเยอะ
มีคนเข้าใจว่ามันเป็นรถสายพานความจริงคือไม่ใช่ใช่ไหม มันเป็นรถเกียร์ถูกต้องไหมครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นรถเกียร์ที่ปรับเปลี่ยนเกียร์ด้วยคอมพิวเตอร์
ใช่
ครับซึ่ง มีแค่มอเตอร์ไซค์ Honda เท่านั้นที่ได้ลิขสิทธิ์ในการใช้ตัวนี้มานะครับถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยนะครับก็จะใช้ในพวก
ใช่
hyper sport นะครับ
พวกซุปเปอร์คาร์พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่า DCT ใช่ไหมครับ
DCT ซึ่งใช้ในการแข่งขัน F1
อ่า
รถ Formula 1 F1 เนี่ยทุกคันจะใช้ระบบ DCT ในการปรับเปลี่ยนเกียร์
ก็ให้เพื่อนๆนึกถึงพวก Lamborghini อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องตัวสูงๆนะต้องตัว top ๆนะ
ใช่
ตัวระดับประหยัดเนี่ยก็ไม่มี
ใช่ใช่ใช่จริงด้วย
<laughs> ส่วนตัว ABS ตัวนี้ก็คือถ้า2ขีดนะครับก็ควบคุมเยอะนะครับ1ขีดก็ควบคุมน้อยๆควบคุมน้อยๆคือเวลาเหมือนขับลงในสนามนะครับ
ครับผม
เวลาบีบทีคือมันไม่แบบจับหนัก นะฮะจับเหมือนกันนะฮะคือมัน
อ่า จะปล่อยไว้กว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จะปล่อยนะฮะจะปล่อยได้เบากว่าที่2ขีด2ขีดคือจับหนักกว่านี่คือใช้บนท้องถนนอันนี้ถ้าอยากจะเร็วก็ใช้แบบตัวนี้นะครับส่วนตัว
อ่า ปิดได้เหมือนกัน
ปิดไม่ได้ครับ ABS
ปิดไม่ได้เลยครับ
ครับผมปิดไม่ได้ครับแล้วถ้าว่าเราปรับมั่วๆนะครับเราต้องการคืนค่าก็สามารถที่จะกดค้างขวาค้างได้นะครับแล้วก็รีเซ็ตปึ้งมา
อ๋อ
นะครับก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ถ้าใคร
อันนี้
<laughs> ถ้าใครแบบสายปรับเล่นไม่ต้องกลัวสามารถปรับคืนค่าได้
ปรับคืนค่าได้เฉพาะไอตัว Riding Mode ก็ได้หรือว่าจะคืนค่าทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวสอนไปนะฮะต่อไปตัว Shift Point Shift Point ก็เหมือนกับตัวไฟ
Shift point
shift light ของตัว
อ๋อ
รถเกียร์นะครับ
พวกรถสปอร์ตเลยอย่างนี้ใช่ไหม
รถแข่งต่างๆจะมี shift light เหมือนตัว CBR 1000 R นะครับแต่ตัวนี้จะเรียก
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
shift point ตัวนี้แปลกไหมว่ามันเป็น DCT ทำไมต้องมีตัว shift light มาด้วย
ใช่ครับ
เพราะบางทีคือเราอยากเล่นเกียร์ manual ไงนะฮะ
อ๋อใช่ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็น manual ก็ได้เป็น auto ก็ได้
ได้ครับผม ได้ครับ เราสามารถที่จะ ถ้าเปิดเนี่ยนะครับ เมื่อถึงรอบที่กำหนด อย่างตัวนี้ตั้งไว้ที่6,000 รอบ
ครับผม
นะครับ ขับไปถึง6,000 รอบปุ๊บเราให้เปลี่ยนเกียร์เนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าทำไมตัวนี้ที่เปลี่ยนเกียร์ต่ำจังตัวนี้เป็นรถที่รอบต่ำ การทำงานที่รอบต่ำเน้น
รอบต่ำ
torque นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากคราวนี้ถ้าเราตั้งไว้ที่
เน้น torque
6,000 นะครับพอเรารอบถึงที่ 6,000 จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยไอตัวแถบที่เป็นวัดรอบเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะกระพริบเป็นสีเหลืองให้
ครับผม ตรงไหนครับมันจะมี
แถบที่วัดรอบฮะ
แถบที่วัดรอบใช่ไหมครับ
ต้องออกหน้าจอ
ต้องออกหน้าจอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคออกให้แล้วตัวนี้
อ๋อก็คือแถบตัวนี้จะเป็นสีเหลืองกระพริบมา
แถบตัวนี้ ใช่ใช่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอ่าฮะ
เด่นเด่นแน่นอนเลย
แน่นอนฮะครับแล้วก็ แล้วก็ตัว นี้นะครับShift Clearing Turn Signal ตัวนี้มันจะเป็นระบบยกเลิกไฟเลี้ยวอัตโนมัติ
ยกเลิกไฟเลี้ยวหมายถึงยังไงครับ
เวลาที่เรา เหมือนรถยนต์
ครับผม
นะครับกดเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บพอรถตรงปุ๊บมันก็จะ
อ๋อ
ยกเลิกไฟเลี้ยวให้
ก็คือ เราไม่ต้องถ้าอย่างเช่นเราเข้าโค้งไปแล้วปุ๊บเราหักขึ้นมาตรงๆมันก็จะตัดไฟเลี้ยวเอง
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับใครที่ชอบลืมแบบ ลืมปิดไฟเลี้ยวเวลาเลี้ยวเสร็จแล้ว
ใช่ครับผมครับส่วนตัวนี้ก็เป็น Shift A Auto Reset นะครับคือถ้าหากว่า
ครับผม
เรากดที่ Reset ที่ Shift A มันก็จะ ตัว พวกชิปที่เรื่องของการเดินทางต่างๆของ Shift A ก็ Reset หมด
อ๋อ reset คือ reset
นะฮะแล้วก็เหมือนกับรถทั่วไป
จับทริปอะไรพวกนี้
ตอนนี้ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ของ Honda ก็จะมีตัวโอเคครับตัว Eco Mode นะครับ Eco Mode ตัวนี้นี่คือถ้าเราเปิดใช้เนี่ยนะครับเวลาถ้าเราขับขี่ในสภาวะนั้นมีความประหยัดน้ำมันมากที่สุด ตัวเข็มตัวแถบวัดรอบเมื่อกี้ที่ให้ดูอ่ะฮะ
อ๋อครับผม
มันจะสว่างมาเป็นสีเขียว
สีเขียวก็คือจุดนั้นคือจะบอกว่าเราขี่ได้ประหยัดที่สุดแล้ว
นะฮะคุณเป็นเด็กดีนะขับประหยัดน้ำมันนะประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าจะ เปลี่ยนเกียร์เนี่ยนะครับถ้าเราตั้งไอ้ตัว
ครับผม
shift point ไว้ตัวนั้นจะกระพริบมาเป็นสีเหลือง
ครับ อ๋อก็ยังเปะกระพริบเหมือนเดิมฮะ
นะ ใช่ครับต่อไปนะครับ ตัวต่อไปตัว display นะครับ display เนี่ย
ครับผม
display type ตัวแรกนะครับมันก็สามารถที่จะเลือกได้อีกทั้งถึง4 ใช้
คือตอนแรกผมเข้าใจนึกว่ามันจะมีแค่รูปแบบเดียวที่ไหนได้คือมีสี่รูปแบบเลย
ไม่สิ ใช่ครับ
มันแน่นอน
เจ๋งไหม
<laughs> เจ๋ง อันนี้มัน เหมือนรูปแบบพวกรถสปอร์ตเลยใช่ไหม
เหมือน MotoGP เลยฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะครับ ไม่น่าเบื่อนะครับ
ใช่
อ่าฮะ
วันไหนนึกอยากจะเปลี่ยนอารมณ์เป็นยังไงก็
แล้วก็ ครับ
เปลี่ยน
ครับส่วนตัวนี้นะครับความสว่างนะครับความสว่างก็มีตั้งแต่1ระดับ1หรี่สุดจนถึง8นะครับแนะนำให้ตั้ง
ครับผม
auto ก็คือเหมือนกับเป็นความสว่างเหมือนหน้าจอโทรศัพท์ตัวนี้ถ้าตั้ง
ออโต้
auto เนี่ย
อืม
นะครับถ้าขับไปที่แสงน้อยนะครับ
อ๋อนั่นไงหลีแล้ว
มันจะ drop แสง นะฮะ
แต่ถ้าอยู่ที่แสงเยอะมันก็จะขึ้นมา
ครับมันก็จะขึ้นมานะครับตัว background นะครับมีขาวมีดำแล้วก็มี metallic นะครับแนะนำให้ตั้งเป็น
นี่ครับ
auto นะครับ มีขาว มีดำ มี metallic นะครับ แนะนำเป็น auto นะครับ ตัวนี้คือเหมือน Google Map อะเวลาที่เราใช้ตอนกลางคืนมันก็จะเป็นสีดำให้พื้นหลังเป็นสีดำนะฮะตอนกลางวันก็เป็นสีขาว
ใช่ครับ
อันนี้ปรับได้
เวลาเจอแสงอะไรมาก็จะเป็นสีขาวแต่พอเวลาเข้าที่มืดอะไรมันก็จะเป็นสีดำ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับ ตัวนี้ Info นะครับ เมื่อกี้ที่บอกนะครับ Info เนี่ยนะครับ Info มีตั้งแต่1ถึง4นะครับ นี่ก็เราสามารถที่จะแต่ละตัวเราสามารถที่จะ custom ได้ว่าจะเอาอะไรแบบไหน
เลือกในแบบสไตล์ของตัวเอง
ใช่นะครับ จะเอาแบบไหนได้หมดเลย
โอ้
นะครับ เดี๋ยวผมตั้งตัวนี้ให้เป็นตัว องศาครับผม ตัวองศาของคันเร่ง
ครับผม
ครับ สามารถบอกได้นะครับ แล้วก็ ตัว user letter นะครับ เราสามารถที่จะ เดี๋ยว info 2เนี่ยผมตั้งเป็นตัวนี้เป็น user letter นะครับ
ครับผม
ซึ่งเราสามารถที่จะ เข้าไปเขียนชื่อของเราได้ด้วย
เขียนชื่อ
เขียนชื่อได้ด้วยนะครับ
อ๋อที่บอกว่าเราสามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้จะเป็นชื่อจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมตัวนั้น
ใช่ครับผม ครับ
อ๋อ
เอา พี่ชื่ออะไรอ่ะ
กรครับ
กร
K R O N K R K O R K O N ก็ได้ครับ
KON นะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อเลยฮะ KON โอเค X-ADV กรเนี่ยนะครับ
ครับผม
ถ้าเราเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ มันออกหมดละ
อ๋อนี่ไงเปลี่ยนแล้ว
ครับผม แล้วไอตัว ทริปที่1นะครับ เนี่ย grip angle เนี่ยลองบิดคันเร่งฮะลองบิดคันเร่งดู
อ๋อนี่คือองศาคันเร่ง
ครับองศาคันเร่งครับ เปิดหมดก็คือ67องศาอย่างเงี้ยนะฮะ
หมดคือ67ใช่ไหม
ใช่ครับ คือเราสามารถที่จะตั้งได้หมดเลยนะครับ จะตั้งไว้เพื่อออกทริปก็ได้
อ๋อ
หรือว่าตั้งมาเพื่อที่จะเรื่องของการ maintenance เรื่องของการ tune up ปรับเซตแล้วแต่ว่าเชิงช่างที่เราต้องใช้
ใช่ถ้าเกิดว่าใครเป็นพวกสายจูนอะไรเนี่ย องศาพวกองศาหรือว่าเปอร์เซ็นต์คันเร่งเนี่ยสำคัญ
พวกนี้ ชอบเลย ใช่ครับ display เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะครับต่อไปก็เป็น
ครับผม
general ก็เป็นเรื่องของการตั้งวันเวลาเดือน ตัวนี้ทั่วไปนะครับ
ครับผม
ก็อันนี้ทั่วไปนะไม่ตั้งแล้วกันครับ
ทั่วไปครับ
แต่ตัวนี้คือเวลาที่เรา reset ค่าโรงงานเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะไม่เปลี่ยนไปด้วยนะ
ครับผม
อ่าฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนก็คือต้องถอดแบตเท่านั้นเอง
ต้องถอดแบตออก
ครับ ภาษานะครับ ภาษาไทยยังไม่รองรับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ restore default เนี่ยครับ ตัวนี้ถ้าเราปรับอะไรต่างมั่วหมดเลย เราอยากคืนค่าโรงงานก็มาที่นี่ นะครับก็กดเข้าไป
พอกดไปแล้วปุ๊บ
ก็กด yes ปุ๊บทุกอย่างที่เราปรับอะไรต่างไว้ปุ๊บ
ก็จะคืนค่าเป็นค่าของโรงงาน
ใช่ครับ ทั้ง user mode อะไรต่างเมื่อกี้นะครับ
เลย
ก็ปรับหมดเลยนะครับ อันนี้ผม no ไว้ก่อน ตัว Bluetooth Repair นะครับ ถ้าเรากดเข้าไป เราจะมีการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์เพื่อใช้ตัวแอป
ครับผม
RoadSync เนี่ยนะครับ
ครับ
ให้เข้ามาที่โหมดนี้ นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวสวิตช์นะครับ maintenance นะค่า maintenance เนี่ยก็ตั้งการเตือนนะครับเตือนมาเช็คระยะ หรือว่าเตือนเรื่องของการ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้นะครับ
คือถ้ารถขี่ไปพอถึงแล้วที่เราตั้งปุ๊บมันจะโชว์ขึ้นมาว่าให้
ใช่ใช่ใช่
ไปเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ นะจะเอาที่ระยะไหนนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งเป็นระยะที่กิโลเมตรเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ
หรือว่าวันที่เท่าไหร่เนี่ยสามารถตั้งได้
แล้วอย่างนี้เราสามารถลบออกได้ไหมครับ
ก็เปลี่ยนครับพี่ก็ เนี่ยเข้าไปปุ๊บก็เปลี่ยน
ก็คือเปลี่ยน
ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อขึ้นไปเรื่อย
ครับจะลบออกก็คงจะกดลงอ่ะ
ๆอ๋อ
ครับ
โอเคครับ สูงสุดคือ6,000 กิโลเหรอครับ
6,000คือระยะต่อไป ทุก 6,000ทุก6,000
อ๋อ คือต้องเปลี่ยนทุก6,000
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเข้าใจแล้ว
ในก็ต่อไป equipment นะครับ เข้าไปก็คือมี Quick Shifter ซึ่งตัวนี้มี DC ไม่ต้องใช้ Quick Shifter หมดแล้วนะครับ
ไม่ต้องใช้แล้ว
ครับผม Grip Heater นะครับ หรือว่า Heat Grip เหมือนกับตัว CB 1300นะครับแฮนด์อุ่นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อออปชั่นคือต้องตักจากต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยไม่มีตัวฟอกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เราไม่ได้ติดตั้งให้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ DTC นะครับ มันจะบอกปัญหา ของตัวรถเข้ามานะครับ เป็นรหัสนะครับ คือตัวนี้คือต้องเป็นช่างฮะเป็นจะบอกรหัสปัญหาเข้ามา
คือถ้าเกิดว่ารถมีอะไรเสียปุ๊บเราไม่ต้องมานั่งเดาแล้ว
ครับช่างไม่ต้องเดา <laughs> แต่
ช่างไม่ต้องเดา
user ทั่วไปอาจจะไม่ทราบนะ
อาจจะงงเพราะว่า
ครับ อาจจะอย่างเช่นบอกเป็นรหัสรหัส12เงี้ยนะครับ อันนี้ของก็ได้คือเราจะรู้ว่าอ๋อนี่คือหัวฉีด
รู้เองเลย
เห็นนะรหัส7 คือตัวไหนนะฮะ
ก็คืออันนี้ รหัสประจำช่างเอาง่ายๆ
ครับรหัสของศูนย์
user ก็คงไม่ต้องใส่ใจเท่าไหร่
ก็ถ้ามีนะครับระบบตัว เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้จะโชว์พอโชว์อย่างนี้คือเข้าศูนย์เลย
ไฟเป็น
นะครับ ส่วนตัวนี้คือเรื่องของการ
เข้าศูนย์ดีที่สุด
ส่วนตัวนี้คือ ส่วนตัวนี้นะครับคือการรับรองเรื่องของตัวสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็คือสัญญาณบลูทูธนะครับ ก็ของการรับรองของแต่ละประเทศต่างๆอันนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับในประมาณนี้นะครับเรื่องของการเล่นหน้าจอนะครับ
ครับ
โอเค ส่วนเรื่องของการใช้งานนะครับตัวนี้เป็นถ้าเราเดินเข้ามากดปุ่มปึ้งมานะครับ มันก็สามารถที่จะเปิดระบบได้ แต่ถ้าปิดนะครับ ก็หมุนกลับ
อ๋อนี่ไงปิดแล้ว
นะครับ แล้วถ้าล็อกคอนะครับ ต้องหักคอไปด้านซ้ายนะครับซ้ายสุดแล้วก็กดค้างไว้เดี๋ยวลองฟังนะครับ
ด้านซ้าย
แต่ตอนนี้คือล็อกคอไม่ได้เพราะว่ามันตั้ง
มัน
ล้อตรง
อ๋อนี่ไงล็อกแล้ว
นะครับ จริงๆมันต้องล็อกละแต่ว่าพอมันล็อกไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเตือนเราตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะตั้งล็อกไม่ได้นะฮะ
อันนี้คือเขาล็อกเอาไว้ไม่สามารถโชว์ได้
นึกภาพว่าเดินมาหล่อๆนะครับ กดปุ่มปึ้งมานะครับ
ปุ่มเดียวรถติดหมดเลย
ครับผมเปิดระบบให้นะครับ แต่ว่าเวลาสตาร์ทก็ยังใช้ตัวนี้เหมือนเดิม
ครับผม ถือว่าล้ำมากๆนะ X-ADV ตัวนี้
ครับแล้วก็ตัว ปิดเปิดไฟฟ้าเรียบร้อยเนาะแล้วก็แตกต่างจากเรื่องคือตัวย้ายตัวเบรกมือเนี่ยนะครับจากตัวนี้นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยทำมาเป็นแก้เก็บของได้นิดหน่อยนะครับ
เก็บพวกแว่นพวกอะไรพวกนี้
ได้ประมาณถุงมือ นิดหน่อยครับ แล้วก็เบรกมือตัวนี้นะครับ ก็ดึงมานะครับปึ๊บมา
ย้ายเป็นตัวนี้
ก็ล็อกไว้สำหรับเวลาที่จะจอดทางเนินนะครับ
ทางลาดชันทางเนินอะไรพวกนี้
ใช่ครับผม
นี่ครับมีเบรกมือตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้เบรกมือ
ประมาณนี้ครับ
หมดแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เขามากนะครับที่ให้ ความรู้ให้กับแนะนำครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
นี่ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่และครั้งใหญ่ของ X-ADV ครับเรียกได้ว่าออปชั่นนี่ เล่นเพลินๆนะครับพี่
เออลืมบอกอีกอย่างนึง
ตัวไหน
ไฟ daylight ตัวเนี้ย สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนตามแสงข้างนอกได้ด้วย
ก็คือสว่าง
ตอนกลางวันก็จะสว่างมาก ตอนกลางคืนมันก็จะหรี่หน่อย
ล้ำเข้าไปอีก
ครับ
ราคาที่ผมดูคือประมาณ 300,000 นิดๆใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ 425,000 425,000ครับผม
แต่เอา 400,000 ตอนไหนเอ่ยนี่ใช่ไหม
ซึ่งแพงกว่าครับ แพงกว่าตัวเดิมไปประมาณ20,000ฮะ ซึ่ง
20,000ผมว่าไม่แพงนะกับออปชั่นที่มันเสริมมาเนี่ย
แค่หน้าจอก็คุ้ม
ใช่ผมว่าแค่หน้าจอนี้ก็คุ้มแล้วนะ 20,000 นี่ครับ ใครสนใจก็ดูที่Honda Big Wing นะครับมีทุกสาขานะครับตอนนี้ เพราะว่าถ้าจะมา motor show ไม่ทันแล้วครับ <laughs> วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับก็เนี่ยครับ X-ADV นะครับปี 2021 ครับบอกเลยถ้าจะให้ผมเทียบเนี่ยผมคิดว่าเป็นเกาะ IRON Man ซะด้วยซ้ำไปนะครับ <laughs> เจ๋งมากอะ ออปชั่นนี้จัดเต็มมากราคา 400,000 นิดๆ 400,000 นิดๆถือว่าคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะใครที่เป็นพวกสาย touring bike อะไรพวกเนี้ยโอ้โหผมว่า จับต้องเลยดีกว่าจับต้องเลยนะครับครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์ประจำบูธของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับนี่ครับ X-ADV ปี 2021 นะครับ ก็นะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูที่ Honda Big Wing นะครับทุกสาขาครับมีแน่นอนตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าผมมีตังค์ประมาณ 400,000 500,000 นี่ผมคว้าแล้วนะจริงๆผมคว้าแล้วนะเอาไว้ใช้ขี่ทางไกลเนี่ยดีเลยนะครับ